ขอทิ้งรถนะครับ อ่าถ้ายินยอมก็ทิ้งถ้าไม่ยินยอมก็เอากลับไป
<laughs> ใช่นะต้องต้องยอมต้องยอม
อ่า อันนี้สไตล์ผมเป็นอย่างนี้ครับก็คือหมายถึงว่าไม่งั้นเราจะหาเจอได้อย่างไรนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีจุดหายนะครับ
อ่า ใช่เพราะมันมันต้อง มันต้องใช้เวลา
ครับ ปรากฏว่าผมไปเจอที่ คอน้ำเลี้ยงเทอร์โบ ซึ่งมันไปอยู่ในซอกลึกๆซึ่งทุกคนคิดไม่ถึง
อืม
อันเนี้ยผมอยากจะบอกว่า เอ่อ เอ่อเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ยานยนต์เนี่ยคือการวิเคราะห์เนี่ยนะครับว่ามันสำคัญหรือไม่นะครับ
อืม
ในเมื่อเขาหาหมดแล้วเราจะไปหาที่เดิมทำไมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่อันนี้ผมเห็นด้วยนะ
เออ เออ นะครับเราก็ไปเจอว่า
อ่า
ไอ้คอน้ำเลี้ยงเทอร์โบมันรั่วมันผุนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้ตรงนี้นะ มันผุมันก็เปลี่ยนใหม่ก็อาจจะสามร้อยอ่ะนะ
อืม
แล้วแล้วแล้วท่านลองคิดดูท่านหมดไปแสนหนึ่ง ท่านหมดไปแล้วแสนหนึ่งแต่ว่ามันมาจากจุดนี้แล้วคุณไปเปลี่ยนผิดจุดอ่ะ
มันมัน
เออ
มันทำอะไรได้หลายอย่างเกี่ยวกับรถเลยนะ
ไม่ผมผมผมถามว่าเนี่ย ผมเจอชิ้นสามร้อยเนี่ย
อืม
แต่ผมเสียเวลาไปสามวันอ่ะ
แล้ว
ผมจะคิดท่านสักห้าพันเนี่ยท่านจะด่าผมไหม
ผมว่า
ส่วนใหญ่จะด่าผมนะนี่ผมบอกก่อนนะ
ผม ผมว่าถ้าระดับคุณเสียเป็นแสนแล้วช่างคิดแค่ห้าพันแต่ต้นทุนจริงๆสามร้อยผมว่าคุณก็ไม่รู้หรอก
เออ แล้วรถคุณไม่ช้ำด้วยนะรถคุณไม่ช้ำด้วยนะ
อ่าคุณก็ไม่รู้หรอกครับ
เพราะไม่ได้รื้อมั่ว
แล้ว สรุปช่างจะคิดสักเท่าไหร่คุณก็ไม่รู้เพราะถ้าช่างบอกว่ามันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วผมต้องเปลี่ยนตรงนู้นตรงนั้นคุณก็ไม่รู้เพราะมันไม่ได้อยู่จุดที่เราจะมองเห็น
ใช่
อ่าอันนี้อยู่ที่จรรยาบรรณของช่างคุณภูมิใจไว้เลยนะครับคนที่มา FORDBUDDY
แล้ว อ่า ครับ
คุณภูมิใจได้คำเดียวครับ คุณเจอช่างที่มีจรรยาบรรณ
ครับ
อ่าคุณไม่ต้องไปเจอช่างที่คอยจะฟันนะครับว่ามันต่างกันนะครับ
ครับ ครับ
อ่ากับอู่ที่ท่านท่านไปเจอมาระดับเป็นแสนแล้วยังไม่หายเลยซ่อมเป็นแสนแล้วยังไม่หายแต่นี่
ครับ
ซ่อมแค่เท่าไหร่นะครับ ตัวตัวนั้น
เอ่อไอของมันสามร้อยกว่าบาทเองอ่า
อ่าน่ะแล้วถ้าช่างบอกว่าประมาณหมื่นหนึ่งครับคุณก็ต้องเชื่อเพราะคุณเสียมาแล้วระดับเป็นแสนอ่า
ถ้าเขาโกหกอะนะเขาอ่าเขาโกหกเขาก็ต้องจ่ายใช่ไหมอ่าอ่า
ใช่เพราะเจอช่างที่โกหกเขาบอกเขาซ่อมไปหมื่นหนึ่ง
อ่า
คุณก็ต้องจ่ายเพราะว่าคุณเสียมาแล้วระดับเป็นแสนยังไม่หายเลยแต่เขาเจอซ่อมหายแต่เขาขอแค่หมื่นเดียวคุณก็ต้องเชื่อครับ
ครับ อ่า ผมขอแค่ห้าพันเอง
อ่า
เออเสียเวลาไปสองสามวันอ่ะ
แล้วถามว่า แล้วการรื้อนะครับผมบอกเลยเลยว่าฟอร์ดเนี่ย
เออ
เครื่องถ้าใครที่เคยเปิดดูฟอร์ดนะครับแน่นมากครับภายในฝากระโปรงนะครับมือที่จะสอดเข้าไป
ครับ
แต่ละมือนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับแล้วผม
ครับ
ไม่รู้ว่า เท่าที่สังเกตดูก็มีรอยแผลนะครับสำหรับช่าง <laughs> อ่านะครับคือคุณต้องเข้าใจว่ามันถ้ามันทำง่ายมันถอดง่ายก็ถอดกันเองนะครับไม่ต้องมาหาช่าง
อ้าวมือทั้งมือเลยเนี่ยดู ครับเดี๋ยวแนะนำให้เนี่ยมีคลิปวิดีโอทำให้เสร็จเลยหาเอง
อ่า อ่าเดี๋ยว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 เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆถ้าท่านทำเองได้นะครับ
<laughs> ครับ
เอ่อ ผมว่าเดี๋ยวไปดูตามวิดีโอที่ FORDBUDDY เคยลงไว้เก็บเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยท่านได้นะครับไม่ไม่ต้องคิดว่าโอ้ต้องอักอะไรก็ต้องมา
ครับ ครับ
FORDBUDDY หรือเปล่าอวยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ครับ
ผมบอกได้เลยว่า
เดี๋ยวผมถามนิดนึงพูดถึงจุดนี้ เป็นไงมาเช้ามาหาร้านผมเจอไหม
โอ้ผมบอกเลยว่า ร้านใหญ่นะแต่มันเหมือนเส้นผมเส้นผมบางภูเขา
สิบเอ็ดไร่อ่ะอ่า
คือ อ้าว ไม่มีชื่อป้ายหน้าละอ่าไม่แต่ผมบอกเลยว่าอะไรเต็มบ้านมากที่เดินผมบอกเลยเลยมีเฉพาะแค่ทางเดินนอกนั้นเป็นอะไรใครที่คิดว่า
ไม่ติดป้ายเลยสักใบอ่า อ่า
อ่าอะไรไม่ได้ต้องสั่งจากนอกจากนู่นจากนี่จากนั่นใครที่เคยฟังมันครับผมบอกเลยเลิกคิด
ครับ
มานี้อะไรเต็มเป็นกอง
อ่าอ่า
อ่า เอาเถอะครับผมว่ามีอะไรที่รองรับท่านแล้วท่านจะมาแบบไม่ผิดหวังเลยผมพูดกัน จากจากคนที่ใช้ฟอร์ดนะครับ
ครับ
สำหรับใครที่ใช้ฟอร์ดอยู่เราคิดว่ามีปัญหาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จนี้ผมจะทำคลิปลง
ครับ
เฟซผม
แล้วแล้วแล้วท่านว่าผมเนี่ยจะมีปัญญาขึ้นป้ายไหม
ผมว่ามี
ฐานะอย่างผมเนี่ยมีปัญญาขึ้นป้ายไหม
ผมว่าเขามีปัญญาขึ้นป้ายแล้วแต่เขาไม่จำเป็นต้องขึ้นป้ายเออผมซึ่งซึ่งตรงนี้ถ้าเรามองกันในแง่ของความ ความน่าเชื่อถือก็รู้แล้วล่ะครับ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องขึ้นขนาดเมื่อเช้าผมเอารถมายังมีลูกค้าโทรมาถามเลยเรื่องไดสตาร์ทต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเข้าที่ไหนก็เข้าได้แหละครับบอกเดี๋ยวมา
อ่า ครับ
นะครับแค่ไดสตาร์ทไดชาร์จนะครับคืออู่ทั่วไปก็เข้าได้แต่เขาบอกเขาจะมา FORDBUDDY เพราะอะไรครับเพราะลูกค้าที่เคยมา FORDBUDDY นะครับเขาจะไว้ใจไม่ต้องกลัวครับว่า FORDBUDDY จะ เชือดคอท่าน แบบนิ่มๆไม่มีหรอกครับ
ครับเราเราก็คือจะยึดถือจรรยาบรรณของอกเขาอกเรานะครับว่า ไอความรู้สึกต่างๆเนี่ยเอ่อ
ทิ้งทิ้งท้ายอีกนิดครับ
ฮะฮะฮะ
ไม่ได้อวยนะครับนี่เรื่องจริงไม่ได้อวยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วท่านลองไป ดูให้ดี กับคลิป ที่เขาทำไว้ท่านจะรู้เอง
ครับครับ
ครับ
ครับก็ เอ่อรถยนต์นั้นนะครับการที่จะไปเข้าอู่นะครับผมเชื่อว่า หลายท่านที่ต้องเปลี่ยนรถไปอะไรไปก็เพราะว่า ไม่ว่าเราจะมีอาการอะไรเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีเหตุผลที่ตอบท่านได้ทันทีเหมือนกับ มีความแม่นยำสูงเสมอนะครับในการที่จะซ่อมรถท่านนะครับและก็ท่านก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเล่าจน ท่านเสียเงินไปโดยไม่รู้ตัวบางครั้งก็แตะแสนเลยนะครับซึ่งก็ยังเกาไม่ถูกที่คันนะครับ ซึ่งมันไม่ต่างจากมนุษย์นะครับที่เราเข้าโรงพยาบาลนะครับที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็ไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีกก็ไม่หายนะครับซึ่งตัวผมก็เป็นเช่นกันนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมสั่งลูกสั่งหลานไว้เลยว่าถ้าวันใดผมป่วยเนี่ยผมขออนุญาตว่าผมไม่เข้าโรงพยาบาลเอกชนนะครับผมขอเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลถึงแม้ จะรอนานถึงแม้ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยผมขอเลือกว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามีความสบายใจ ที่ คนที่รักษาเรานั้น ไม่มีคอมมิชชั่นจากการผ่าตัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่ง ซึ่งพูดตามภาษาหยาบๆก็เรียกว่า กูถูกหลอกกูถูกฟันกูถูกโกงนะครับกูถูกอะไรต่างๆนานา ขอโทษนะครับพอดีผม test drive อยู่นะครับอ่าขอโทษนะครับผม test drive อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักสักประมาณชั่วโมงโทรใหม่นะครับ อ่า ครับก็ เอ่อบรรยากาศคลิปวิดีโอผมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ สดๆไม่มีการตัดต่อนะครับ
ไม่มีการไม่มีก็
โทรศัพท์มาก็รับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะเมค
<laughs> ครับ ก็ เอ่อผมคิดว่ามันไม่มีอะไรนะครับที่จะเหนือกับคำว่าตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่าสังคมเรา จะอยู่กันได้นะครับ โลกเรานั้นจะอยู่กันด้วยความสุขนะครับ ผมคิดว่าทุกคนต้อง อ่าคบกัน บาทหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราคบเขาบาทหนึ่งแล้ว อ่าเราคบเขาห้าสิบตังค์หรือเราคบเขาห้าสิบตังค์เขาจะคบเราบาทหนึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ฉะนั้น เอ่อผมคิดว่า อ่าทุกคนต่างคนต่างมีอาชีพนะครับ อาชีพผมเปลี่ยนของสามร้อยนะครับ แต่ว่าต้องคิดเขาห้าพันเพราะว่าผมใช้เวลาในการค้นหาปัญหานะ สองสามวันนะครับ กว่าจะเจอ ฉะนั้นจึงต้องเข้าใจกันนะครับ เพราะเพราะว่าเหมือนกับร้านอาหารนะครับ เพราะว่าบางร้านบอกว่าเออ ไอ้ร้านนี้อร่อยนะครับ ฝีมือผัดดีเหลือเกิน แล้วเราจะไปซื้อผักซื้อปลาที่ตลาดแล้วไปบอกให้ช่วยผัดให้หน่อย อันนี้เขาเรียกว่าผิดมารยาทถูกไหมครับ
อ่าก็คงต้องผัดกินเองนะครับไหนๆก็ซื้อมาขนาดนั้นอ่าใช่
<laughs> ให้ยืมเครื่องมือดีกว่านะ <laughs> ครับ
แล้วคุณเข้าครัวเองเลย ผมว่ายังยังดีนะครับที่สังคมไทยยังมีช่างที่มีจรรยาบรรณแบบนี้หลงเหลืออยู่นะครับผม
ครับ
ผม ผมก็ยัง
ผมผมผมคิดอย่างนี้ครับ ผมคิดว่าเราจะอยู่ได้มั่นคงถาวรสอนลูกสอนหลานต่อรุ่นต่อรุ่นกันไปเนี่ย ก็คือต้องตรงไปตรงมานะครับ
ใช่ครับสังคมไทยเดี๋ยวนี้เป็นบรรดาช่างผมบอก ได้คำเดียวว่าเชื่อใจยากครับบางครั้งคุณเอารถไปทิ้งซ่อมไหมเนี่ยคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าช่างจะไม่หลอกคุณ
ครับ
อ่าคุณคุณไม่มีความมั่นใจเลยผมบอกได้เลย
ครับ
นะครับแต่สังคมไทยยังมี FORDBUDDY ที่ขนาดผมผมเอารถมาซ่อม
เอะพี่อวยผมเดี๋ยวเขาหาผมเป็นหุ้นส่วนผมหรือเปล่าเนี่ย
ว่า ขนาดผมเอารถมาซ่อมผมบอกว่าผมไม่มีตังค์นะ
<laughs> อ่า
ว่าผมผมเงินเดือนผมเท่านี้เหลือเท่านี้ใครบอกว่าเอามาก่อนเรามาคุยกันก่อนขาดเหลือเท่าไหร่เราค่อยคุยกันแต่เขาขอทำรถก่อนนะครับนี่คือจรรยาบรรณของช่างอันดับแรกเลย
ครับ ครับ
บอกเลยผมโทรมาเขาบอกว่าเอารถมาดูก่อนนะ
ครับ
แล้วมันจะมากจะน้อยยังไงเราค่อยมาคุยกันทีหลัง
ครับ
นะครับจรรยาบรรณของช่างบางอู่ผมบอกได้เลยถ้าคุณเข้าไปไม่มีตังค์เขาก็จะบอกพี่รอไปเถอะ
ครับ
อ่าเพราะผมผมใช้รถมาหลายคันผมเจอมาเยอะครับเออรุ่นนี้มันมามันมาตรงกับตรง FORDBUDDY พอดีก็เลยต้อง
ครับไอ้ไอ้อันนี้ผมต้องขยายความนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาเต็มเลยบอกว่าเออเดี๋ยวผมผมซ่อมก่อนเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวผมจะไปอยู่ไม่รอด
ฮะ อ๋อไม่ใช่นะ หมายถึงว่า มีปัญหาอะไรถ้ายังไม่มีตังค์เข้ามาคุยกันก่อนไม่ละไม่ได้หมายถึงว่าเอารถมาซ่อมก่อนแล้วผ่อนทีหลังไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจ
<laughs> เออ เออเออ
<laughs> อย่าเข้าใจผิดนะคือเรายังไม่รู้มันมากน้อยแค่ไหนนะครับเราเราเราช่างจะฟันธงไม่ได้ถ้ายังไม่ได้แกะหรือนะครับ
เออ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  ครับ หมายหมายถึงว่าที่ผมพูดอย่างนั้นเนี่ยผมบอกว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ยเนื่องจากเป็นสต็อกอะไหล่ขนาดใหญ่
อ่าในเขาเลย
ขนาดใหญ่ผมจึงมีอะไหล่หลายหลายเกรดใช่ไหม
ใช่
เช่นว่าอะไหล่ไม่เกินหนึ่งหมื่นกิโลที่ใช้มากับไม่เกินสามหมื่นกิโลหรือไม่เกินแสนกิโลที่จะใส่ให้ท่านเนี่ย
อ่า
ซึ่งซึ่งคำว่า อ่าเราฟังแสนหนึ่งอาจจะตกใจ ผมบอกได้แสนหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณคุณยังไปใช้ต่อได้สี่ห้าแสนนะ
อ่า อ่า
อ่าฉะนั้นเนี่ยเราเราก็จะมีเกรดอะไรหลายๆอย่างให้เพื่อจะ เอ่อเป็นข้อยืนยันโดยมีหลักการว่าของผมเนี่ย หลักการเป็นอย่างนี้เพื่อให้คุณเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับ
อืม ใช่
ก็เป็นการขยายความนะครับว่า
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า
เอ่อมันไม่ใช่เลวร้ายไม่ใช่เลวร้ายไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมเอาของให้คุณไปเช้าโก้เย็นแก้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอ่าอ่า
อ่า อ่าไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับคือเราเอารถมาทิ้งเราต้องมั่นใจว่า คือผม
เอาหน้าเราคบกันในโซเชียลเป็นปีแล้วรู้ใจกันอยู่แล้ว
อ่าผมผม ผมบอกเลยเลยว่า
เออ
ถ้าเขาถ้าผม ไม่มั่นใจจริงผมไม่ยอมศึกษาเขามาเป็นปีแล้วครับตั้งแต่ผมเริ่มซื้อรถคันนี้มาผมก็รู้แล้วว่ามันต้องมีปัญหาแน่เพราะสังคมกระแสมันแรงมากเกี่ยวกับฟอร์ดตัวนี้ก็คือนู่นนี่นั่นเยอะแยะซึ่งเราเราก็
อ่า ครับ ครับ
ต้องหาหมอรองรับอ่ะ
ครับ
ถามว่าหมอทั่วไปมันมีไหมมี
ครับ
นะครับแต่แถวที่ทำงานแถวบ้านผมก็มี
ครับ
เออก็คือคือทำ อะไร เช้าซ่อมบ่ายแก้เย็นแย่นั่งน้ำตาตกอะไรพวกนี้มีครับมีก็
ครับ ครับ
เราก็เลย ศึกษามาเป็นปีว่าเออเขาทำได้จริงหรือเปล่าถ้าเขาทำไม่ได้จริงยอดใน
ครับ
YouTube ของไม่เยอะขนาดนั้นคนติดตามไม่ขนาดนี้แล้วดูแต่ละรีวิวก็คือปัญหาเดิมๆที่เขาสามารถแก้แล้วคนที่แก้แล้วหาย
ครับ ครับ
ก็มีนะครับนะใต้คอมเมนต์ก็ลองไปดูอย่าไปดูแต่พวกที่มามองในในแง่ลบนะครับผมบอกได้คำเดียวว่ามองคนที่เขาคอมเมนต์มาแล้วรถเขาหายจริงๆมี
ครับ
นะครับแต่กับพวกที่
ครับ
สร้างกระแส ว่าเออถ้ารู้จริงเป็นนั่นเป็นนี่จริงรู้ไม่จริงผมว่าคุณเลิกมา เวิร์นนะครับคุณ ไปทำอะไรก็ได้ที่มันมีสร้างสรรค์กว่านี้นะครับคือ
ครับ
อ่าอย่าไปถล่มเขาเลยช่วย
คือคือผมพูดถึงจุดนี้นะครับผมคิดว่า เออ เออมันเป็นการตลาดอีกรูปแบบหนึ่งของทางคู่แข่ง
อ่าผมก็ไม่รู้
ซึ่งซึ่งจริงๆการทำวิธีนี้นะครับผมต้องเรียนนะครับว่า เอ่อ เอ่อมันความความเจริญของคนเราที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เราเป็นชาวพุทธด้วยกันเราเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าในเรื่องของคุณธรรมนะครับ เอ่อเป็นเรื่องสำคัญบาปบุญคุณโทษนั้นมีจริงนะครับซึ่งผมเองเนี่ยผมเสียใจมากนะครับที่ YouTube ผมเนี่ยถูกปลิวไปเป็นพัน วิดีโอนะครับซึ่ง ซึ่งจุดเนี้ยอย่าได้มองว่ามันเกิดประโยชน์กับผมอย่างเดียวนะครับมันเกิดประโยชน์กับผู้บริโภคด้วยนะครับครับ
ผู้ใช้อย่างพวกผมครับมันมันมีโอกาสได้ศึกษาหลายๆคลิปที่เขาทำมาผมไม่เข้าใจคืนให้เขาครับยังมีอีกหลายคนที่อยากดูว่าจริงไม่จริงไหมกับคลิปนี้ที่ผมพูด
ครับครับ ครับ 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 ครับ
ผมว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นคืนนะครับคืนให้ให้ให้คนที่กำลังใช้ฟอร์ดหรือว่าหลายๆรุ่นที่ที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการซ่อมรถให้ตรงจุดอะไรผมว่าคืนคืนนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ก็ก็เดี๋ยวผมอ่านิดนึงนะครับคือ
มันจะเป็น
คือเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยไอ้ไอ้คำว่าคืนเนี่ยคงคืนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคืออย่าง YouTube ประเทศอเมริกาเขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
แต่ว่ามันเกิดจากคนร้องเรียน มันเกิดจากคนร้องเรียนฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมเองเนี่ย
อ๋อ
ผมก็ต้องบอกนะครับว่าคงจะเป็นมืออาชีพพอสมควรที่จะทำให้จน จน YouTube เขาเชื่อได้ว่า FORDBUDDY เนี่ย เอ่อเอ่อไปละเมิดอะไรต่างๆ ซึ่งซึ่งจริงๆทางเราเนี่ย เนื่องจากว่าวันนี้เราต้องทำวิดีโอใหม่เพื่อเป็นตัวอย่างให้ท่านนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียนนะครับว่าเราไม่เคยคิดจะละเมิดอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ พยายามพูดในเรื่องสร้างสรรค์ทั้งสิ้นนะครับ และก็ขอให้ติดตามวิดีโอเราเถอะครับ เราไม่มีจุดใดที่เราไปบ้าคนอื่นนะครับ เพียงแต่ บางครั้งอาจจะพูดเพื่อกระแทกใจให้ท่านได้ คิดและตรึกตรองนะครับว่า สิ่งที่ท่านผ่านมานั้นเนี่ยผิดหรือถูกเท่านั้นเองนะครับ อย่าได้คิดว่าเป็นการเสียดสีกันเลยนะครับ ซึ่งคำว่าเตือนภัยหรืออะไรก็ตามๆก็ตามนะครับ คือมันเป็นคำที่ ย้ำเตือนเพื่อให้คนเฝ้าระวัง เพราะว่ารถยนต์เนี่ยถ้าเกิดความร้อนแบบเฉียบพลันนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับคนหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ ซึ่งคนนั้นเขาเรียกว่าหัวใจวายเฉียบพลันนั้นอาจจะกู้ยากนะครับ ถ้ามีเวลาก็กู้ทัน ไม่มีเวลาก็กู้ไม่ทัน ส่วนรถยนต์นั้นนะครับ ก็คือต่างกับมนุษย์ก็คือว่าพังแล้วก็ยัง ชุบชีวิตใหม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมเองที่กล่าวอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่า อยากจะ ไม่ให้ ท่าน รถเสีย โดยที่ต้นเหตุมาจาก อุปกรณ์หลักร้อยหลักพันทำให้